วิ่งไหมวิ่งไหม เฮ้ย
แล้วตำรวจใครวะใครขี่ได้นะขี่ได้นะขี่ได้นะ
ขี่ได้นะ
เออ
แต่แล้ว หมดได้เลย
ตายผมตาย
เหยียบไป
แรงปะ
แรงนะ ตำรวจตามพี่สองคันเลย พี่ด้านโดนคดีหนัก
อะไร
พี่โดนคดีหนักเลยว่าอันนี้
ไม่พ้นเหรอ ไม่หนักถึงขนาด
ตำรวจ
กระทั่งใบเหลืองพี่ ไม่หนักถึงใบเหลืองใบแดงนะพี่
ว่าแบบว่าให้มันไปดูว่าแบบว่าไม่ได้ต่อยกับเพื่อนตัวเองอ่ะ แม่ง
เบาๆหน่อย พาบอกให้เบาๆนิดนึง
โอเคโอเค
เฮ้ยสวย
เหลือสองคันเหลือสองคัน เขายิง หลังไปสอง
สี่คันมั้งเนี่ยเฮียเท่ากับสาม
หายไปหนึ่งคันแล้ว
อะไรนะ
เขาลง ไปสวยหมด
เฮียดี
อ๋อ
เขาอยู่ข้างล่างหมดเลยอันนี้เราน่าจะ
เราซ่อมได้เปล่า
โอ้โห
ว่าถามว่า
กระตุก
ไม่เห็นไม่เห็น
เขาไม่เห็นไม่เห็นเนาะไม่เห็นเขาไม่เห็น
เล่นไงประเทศแรก
ไอ้เขาวนไปทางขวา
เห็นแล้ว
ไม่เห็น
เห็น
เห็น ข้าง
เนี่ย
มาสอง ความ
ใช่
โดนสวย
ไม่โอ้ยโดนโอ้โหโดนแล้ว
ไม่ได้ลง
มีสามคันแค่เคสนี้เคสเดียวอ่ะ
ได้อีกเคสนึง
ลงไหม
นี่สวย
ตามมาอยู่คันหนึ่งเอ้า
มันมีเหินข้างหน้านี่
เหินขวานี่ไง
มีข้างหน้า นี่กัน ไปตรงไหนก็ได้
ลงไฮเวย์ไหม
เฮ้ยหญ้า หญ้าไหม
ไปคุยเรื่องเปิด story แก หมดแล้ว นี่มันเลยเที่ยงคืนแล้วไง เวลสองพี่มี เกือบ10แล้วเวลหนึ่งพี่มีทุกคนละ เอ้ยเหลือสองคนเวลหนึ่ง ที่เหลือครบทุกคน ไม่พี่ไม่เปิดพี่ไม่เปิด พี่จะไปซื้อเรื่องให้มันเปิดพี่
กูหลุดแล้ว
ผ่านประสาท
ไหวชิวเฉย
โดนจับยังไงโดนชนเหรอ
คือตอนแรกอ่ะผมเหินมาพี่ เอ้าแล้วตำรวจไม่ปล่อยมือ พี่โพสภาพนี้พี่โพสภาพนี้แล้วบอกตำรวจไม่ปล่อยมือ เอ้าแล้วผมโดนเจล9 นาทีอ่ะ
เอ้าทำไมกูโดน15
คนมีของ
ไม่ผมไม่มีอะไรเลย
อ้าวไม่มีของก็โดนหลบหนี
หลบหนีมันเหินไอ้นี่แล้วมันก็ชนผมตอนท้ายถ้าพี่เคนจำได้อ่ะ แล้วผมก็เลยขี่รถไปแล้วมันยิงยางได้ไงล้อหนึ่ง
เท่
แล้วผมก็ไม่ได้บอกอ่ะ
ใครวะ
ท่าวิดพื้นมันอยู่ไหนอ่ะท่าวิดพื้นมันอยู่ไหนอ่ะ
ไมจีปะ ใช่ไมจีที่เจอปะ เย้
ด้วยตายหนีตำรวจตาย มัน ช่วยด้วยไม่นะ
ไม่ถ้าตายก็ถือว่าการเป็นการจบไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตายก็โมฆะเลย
ใช่
จริงหรือ
เอง
แบบว่า
พี่คิดว่า
ให้พี่ทอสอะไรแบบเนี้ย
อย่า อะไรอ่ะ
จะเอา ผมจะเอานั่นไงจะเอา เรียกว่าอะไรวะ เราส ไอ โอริสโม อัตราเร่งมันดีอ่ะดีกว่าเทนโตโน